สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนายติ่งแม่เจ้าหกสามนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกปัจจัยของการตอนกิ่งนะครับ ว่าทำไมบางกิ่งถึงไม่ออกรากนะครับ หรือตอนไม่ติดนั่นเองนะครับ ต้นนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีที่สามารถเห็นได้นะครับ ความอ่อนความแก่นะครับ นี่ครับเป็นต้นเดียวกันนะครับ กิ่งเดียวกันนะครับ ตรงนี้ออกรากนะครับ ข้างล่าง ข้างบนนี้ก็ตอนขึ้นมาอีกก็ออกรากเยอะนะครับ มีตรงนี้ครับ ตำแหน่งที่สามที่ตอนนี้ไม่ออกรากนะครับ และตำแหน่งสุดท้ายนะครับที่สี่ถ้าจะว่าเป็นเพราะความอ่อนความแก่ของช่วงกิ่งเนี่ยก็ไม่เกี่ยวนะครับตอนนี้ เพราะตัวนี้เป็นส่วนที่อ่อนไปทางอ่อนนะครับ ก็ยังรากเยอะนะครับ ข้างล่างนะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่แก่นะครับ ก็รากเยอะนะครับ ตรงนี้รากไม่มีนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า ตัวนี้มันจะเป็นสีดำกว่าเขานะครับ พวกนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ตรงนี้ปัญหาก็คือ คือมันมีความชื้นมากเกินไปนะครับ มันจะอมน้ำมากเกินไปนะครับ เกิดจากการที่เวลาเราตอนกิ่งนะครับ เราไม่บีบน้ำออกนะครับ นี่ครับพวกนี้ผมบีบน้ำออกนะครับ แต่ตรงนี้ผมลองไม่บีบน้ำนะครับ เพื่อตอนดู ผลปรากฏว่ารากไม่ออกเลยนะครับนี่ครับ ถ้าออกก็คงอยู่ในในจนมองไม่เห็นนะครับ ซึ่งผิดปกตินะครับ ตอนวันเดียวกันเวลาเดียวกันนะครับ มันต้องลากออกแล้วนะครับ ทั้งที่เป็นกิ่งเดียวกันด้วยนะครับ ก็เลยสรุปว่าปัจจัยตรงนี้ที่ไม่ออก เพราะว่ามันแฉะเกินไปนะครับ ต้นนี้ผมก็เคยทำคลิปเรื่องไอเดียในการตอนกิ่งให้ได้จำนวนเยอะๆนะครับ ภายในกิ่งเดียวนะครับ ซึ่งผมใช้พวงครามนะครับ มาเป็นต้นแบบในการทำนะครับ ส่วนถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งอื่นๆนะครับ ก็อาจจะไม่สะดวก อาจจะไม่ได้ผลแบบนี้นะครับ ไม้เลื้อยแบบนี้เช่นพวงครามนี่ ผมว่าได้ผลแน่นอนนะครับ เพราะทำให้ดูแล้วนะครับ ทีนี้เรามาตอนดูนะครับว่าทำยังไงถึงจะถูกวิธีนะครับ ต้นนี้ผมจะตอนตำแหน่งเดียวนะครับ เพื่อให้ได้ต้นยาวต้นสูงไปเลยนะครับ ผมจะตอนตรงนี้นะครับ ก่อนจะตอนกิ่งนะครับ เราจะทำการ ตัดใบออกนะครับ เพื่อให้เราทำการทำงานถนัดนะครับ แล้วเราก็จะ ทำแผลนะครับเป็นควั่นกิ่งนะครับรอบนะครับ โดยจะควั่นใต้ข้อหนึ่งที่นะครับ หมุนๆนะครับถ้ามีมีดควั่นกิ่งก็ใช้แบบนี้นะครับ หรือถ้าไม่มีก็ใช้มีดทั่วไปนะครับคัตเตอร์หรือมีดทั่วไปที่ สะอาดและก็คมหน่อยนะครับนี่อันนี้ก็เว้นมาประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ และก็ นะครับ กดลงไปนะครับปาด รอบด้านนะครับ เสร็จแล้วก็กรีดแล้วก็นำเปลือกออกนะครับ แล้วก็ขูดนะครับขูดเนื้อเยื่อด้านในนะครับ ถ้าจับดูมันจะเป็นลื่นๆนะครับเราก็ขูดออก ให้ความลื่นหายไปนะครับ แล้วเราก็ทา ฮอร์โมนเร่งรากนะครับ ใช้ผ้านะครับมัดปลายไม้แล้วก็ชุบมาทานะครับ หรือถ้าใคร มีพู่กันก็ใช้เป็นพู่กันเลยก็ได้นะครับ ทาตรงแผลด้านบนนะครับ สำหรับฮอร์โมน บี หนึ่ง นะครับผมก็มีจำหน่ายนะครับ ขวดขนาดนี้นะครับเป็นขวด ขนาดหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ ผมจะขายพ่วงไปสองขวดนะครับ ในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับรวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ ถ้าใครต้องการใครสนใจก็ติดต่อมาทางไลน์นะครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม สี่ สี่ นะครับ ก็ไม่สะดวกทำเก็บเงินปลายทางนะครับและก็ไม่สะดวกรับโทรศัพท์ด้วยนะครับติดต่อทางไลน์นะครับ ตุ้มตอนนะครับ เราจะใช้ขุยมะพร้าวใส่น้ำนะครับ ให้อมน้ำกันไว้นะครับแล้วก็มัดด้วยยางนะครับอันนี้ ผมพูดบ่อยนะครับว่าควรใช้ยางเพราะเวลาแกะนี่มันจะ ยางก็จะขาดเปื่อยไปด้วยนะครับทำให้แกะง่ายนะครับ เราก็จะผ่าตรง ตุ้มตอนนะครับทางแนวยาวนะครับ นี่ครับประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับที่กิ่งที่ทำเคยทำมาพลาดก็คือ ไม่ได้บีบน้ำออกพอนะครับเนี่ยบีบน้ำออกเลยนะครับ บีบออกนะครับที่มันไหลๆออกนี่คือให้มันออกไปเลยนะครับ มันก็จะเหลือพอหมาดๆแล้วนะครับทีนี้เราค่อยเอาไปหุ้มนะครับ แล้วเราก็เอาขุยมะพร้าวนะครับที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับมาหุ้มนะครับ หุ้มด้านบนนะครับ ก็หุ้มแผลนะครับให้เลยไปด้านบนหน่อยนึงนะครับเอาด้านที่กว้างๆนะครับอยู่บน แล้วก็ใช้เคเบิลไทนะครับ มารัดนะครับ ข้างบนหนึ่งที่ข้างล่างหนึ่งที่นะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการตอนกิ่งนะครับ จุดประเด็นสำคัญของวันนี้ก็คือการต้องบีบน้ำออกจากตุ้มตอนนะครับ ให้เหลือพอหมาดๆนะครับ ถ้ามันแฉะชื้นเกินนะครับ มันน้ำเยอะเกินก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รากไม่ออกนะครับ วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ